รากที่ 2 ของ 11 ลบ2 รูท24 พี่ป้านอยากให้น้องสังเกตตัวนี้จ้ะ 2 หน้ารูท24 นะ แล้วก็เลข 11 แล้วก็ 24 คือทั้งหมดเนี้ยมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน โอเคนะคะ แล้วพี่ปั้นก็เขียนสูตรกำลังสองสมบูรณ์แบบลบไว้ให้ด้วย สงสัย อันเนี้ยพี่ปั้นใช้ x ลบ y ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองลบ 2xy บวก y กำลังสอง ถ้าบางโรงเรียนคุณครูที่โรงเรียนสอนน้องๆเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองให้รู้ไว้ว่ามันคือสูตรเดียวกัน เราเปลี่ยนแค่ตัวแปรเท่านั้นในการใช้สูตรนะคะ โอเคนะ ทีนี้พี่ปั้นอยากให้น้องดูสังเกตตัวนี้ว่า เราเนี่ยจะต้องมีการปรับรูปแบบนิดหน่อยนะคะ โดยการที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง 11 กับ 24อะค่ะ มันจะมีความสัมพันธ์กัน เอาละนะ พี่ปั้นจะใช้ตัวนี้เลย อะไรเอ่ยนะคะ ใช้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย มันมีเงื่อนไขนี้นะ เราลองเล่นตัวเลขอะไรเอ่ยนะคะ ตัวเลขอะไรเอ่ย เงื่อนไขคือ คูณกันน้องต้องได้ 24 แต่บวกกันน้องต้องได้ 11 โอเค ลองมาคิดก่อน 24 อะไรเอ่ย คูณกันได้ 24 โอเค คูณกันได้ 24 นะคะ พี่ปั้นลองก่อน 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 จริง แต่ 6 เอามาบวก 4 บวกกันนะ ผลลัพธ์ได้ 10 ไม่ถูกเงื่อนไขข้อที่ 2 เงื่อนไขข้อนี้ค่ะ เพราะเราอยากได้เงื่อนไขข้อที่ว่าบวกกันแล้วต้องได้ 11 อันนี้มันไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นไม่เอานะคะ6คูณ4ได้24 ไม่ได้ โอเค ลองถัดไปจ้ะ8คูณ3 8คูณ3 8คูณ3ได้ 24 นะคะ แล้ว 8 บวก 3 ได้ 11 โอเคเลย เข้าเงื่อนไขทั้ง 2 ข้อ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 8 และ 3 พี่ปันเขียนอย่างนี้เลยนะ 11 ลบ2 รูท24 เราจะต้องทำให้มันอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ โอเค น้องสังเกตแบบนี้นะคะ เราใช้ 8 กับ 3 นะ ใช้ root 8 ทั้งหมดยกกำลังสองก่อนจ้ะ โอเค ลบ 2 หน้าเป็น root 8 หลังเป็น root 3 ก็คือค่า x เท่ากับ root 8 นั่นเอง แล้วก็ค่า y เป็น root 3 นะคะ บวกหลังกำลังสองก็คือ root 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง น้องจะเห็นว่า หน้าตามันคล้ายๆกันเลยนะ หน้าตามันคล้ายๆกันเลย รูปแบบเนี่ย x x นะคะ นี่ x x คือ root 8 x อย่างเดียวคือ root 8 นะ y คือ root 3 เห็นไหม นี่นะ x เป็น root 8 y คือ root 3 พี่ปั้นโยงมาให้นะคะ ถัดมา น้องรู้นะ พี่ปั้นเริ่มยุบ ยุบในความหมายนี้ก็คือว่าเท่ากับ root 8 ลบ root 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง เห็นไหม อันนี้คือการยุบค่ะ ยุบนะ เพื่อให้มันเข้าสู่รูปแบบยกกำลังสองสมบูรณ์ แล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้รากที่2 รากที่2ของตัวนี้ กฎของรากที่2คือซ้ำ2ดึง1 กฎของรากที่2นะ ซ้ำ2ดึง1 เพราะฉะนั้นเจ้า 11 ลบ2 root 24 โอเคล่ะ เราเขียนได้ว่ามันคือ root 8 ลบ root 3 คูณกัน2รอบ root 8 ลบ root 3 คูณกัน2รอบแบบนี้ โอเค อยากหารากที่2ใช่ไหม ได้ ใส่รากที่2ไปเลยจ้ะ ลากยาว พี่ปั้นอยากให้ทริคอย่างหนึ่งนะ ในการเขียนเครื่องหมาย เจ้ารากที่2เนี่ย เวลามันคลุมอะถึงตัวไหนอะจงคลุมไปถึงตัวนั้นนะ หมายความว่า โอเค เราหาไปจนถึงเนี่ย ขอบตรงเนี้ย น้องก็ต้องหาลากหลังคาไปจนสุดนะจ๊ะ ไม่ใช่แบบ เอาแบบ โอเค ฉันเป็นโครงการคนละครึ่ง ลากเท่านี้ คุณครูที่ตรวจ ก็จะตรวจแค่นี้ แล้วเขาก็จะเข้าใจว่า โอเค ยูหารากที่2แบบ root 8ลบ root 3นะ แค่นั้น ส่วนไอ้ก้อนเนี้ย ก็ไม่ได้หารากที่2ด้วยนะคะ อันนี้ให้ระวังนะจ๊ะโอเค เราลากยาว ฟุบมานี่ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว next นะ มันซ้ำ2ดึง1 เพราะฉะนั้น ดึง root 8ลบ root 3ออกมาแค่ 1 ก้อนเท่านั้น นี่แหละคำตอบ